วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงเป็นประธานในพิธีเปิดสถานีเรดาร์ฝนหลวงร้องกวางซึ่งตั้งอยู่เลขที่ หกทับหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลทุ่งศรี อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่เพื่อใช้ในการติดตามและศึกษากลุ่มเมฆฝนตรวจวัดทิศทางและความเร็วการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนตรวจสอบปริมาณน้ำฝนและติดตามลักษณะทางกายภาพของกลุ่มฝนเพื่อนำข้อมูลประกอบการพยากรณ์อากาศและการแจ้งเตือนภัยที่อาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและประมวลผลข้อมูลในทางอุตุนิยมวิทยาประกอบการปฏิบัติการฝนหลวงในภารกิจช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยแล้งและเพิ่มปริมาณน้ำให้กับเขื่อนเก็บกักน้ำภายในสถานีเรดาร์ฝนหลวงร้องกวางได้ติดตั้งอุปกรณ์ประกอบด้วยเรดาร์ตรวจอากาศชนิด S-band มีรัศมีการตรวจ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรทางภาคเหนือครอบคลุมพื้นที่ สิบหก จังหวัด เครื่องตรวจอากาศชั้นบนเครื่องตรวจอากาศผิวพื้นเครื่องตรวจอากาศชั้นบนแบบคลื่นสั้นระบบถังวัดน้ำฝนอัตโนมัติและโปรแกรมไททันสำหรับการพยากรณ์สภาพอากาศและติดตามเส้นทางการบินปฏิบัติการฝนหลวง จากนั้นในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ถางอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เพื่อติดตามการผลการดำเนินงานของการปฏิบัติการฝนหลวงในการเติมน้ำต้นทุนให้เขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำต่างๆรวมทั้งบรรเทาภัยแล้งและปัญหาหมอกควันและไฟป่าแก่ราษฎรในพื้นที่ โดยอ่างเก็บน้ำแม่ถางสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วเสร็จพร้อมใช้งานในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีพื้นที่รับประโยชน์ สอง อำเภอ แปด ตำบล ประกอบด้วยอำเภอร้องกวางจำนวน สอง ตำบล และอำเภอเมืองแพร่จำนวน หก ตำบล รวม หนึ่งร้อยสี่ หมู่บ้าน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือน โดยมีพื้นที่การเกษตรในในเขตชลประทานจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ไร่ และนอกเขตชลประทานจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ไร่